สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไม้ประดับไม้มงคล ที่ใบของเขามีลักษณะพิเศษ ใช้ทำอาหารก็ได้ ใช้เป็นภาชนะก็ดีนะคะ สามารถใช้เป็นภาชนะใส่อาหารแทนถ้วยโฟมได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือต้นเล็บครุฑลังกานั่นเองนะคะเพื่อนๆ ต้นเล็บครุฑลังกาเป็นอีกหนึ่งไม้ประดับไม้มงคลที่นิยมปลูกทั้งในกระถางและแปลงจัดสวนนะคะ เนื่องจากลำต้นของเขามีทรงพุ่มที่ไม่สูงมาก ใบมีลักษณะแปลก มีลวดลายสวยงาม ในตำราของความเชื่อนั้น เชื่อกันว่าต้นเล็บครุฑลังกาเป็นไม้มงคลที่ถือตามความเชื่อว่าจะช่วยให้รอดพ้นจากภัยอันตรายด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆ ลักษณะของเล็บครุฑลังกาเป็นไม้ประดับต้นทรงพุ่มสูงประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตรนะคะ ใบมีสีเขียวเป็นมัน ใบใหญ่ลักษณะงอขึ้นเป็นหลุมคล้ายถ้วยนะคะ มีลวดลายสวยงามทีเดียวเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ จึงนำมาใช้เป็นภาชนะใส่อาหารได้นะคะ ต้นเล็บครุฑลังกาเป็นพืชที่พบเห็นได้มากในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนชื้นนะคะ และฝนตกอย่างเช่นภาคใต้ของไทย โดยมีการปลูกกันมากที่จังหวัดตราด เรียกว่าใบตานีนะคะ และนิยมนำมาทำเป็นอาหาร เมนูที่นิยมเช่น ห่อหมก นำมาใส่แทนใบยอ ออกรสขม และอีกหลายเมนูเลยนะคะ ใบของเขาจะมีกลิ่นหอม ให้รสเผ็ดร้อน นำมาต้มดื่มแก้อาการปวดหัว หรือปวดเมื่อยตามตัวต่างๆได้ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้านำมาใช้ในด้านของการเป็นสมุนไพร ควรจะศึกษาให้ดีก่อนนำมาใช้ทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ และลักษณะของลำต้นก็จะเหมือนที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะคะ ก็คือผิวเปลือกจะมีสีเขียวหรือสีน้ำตาล ลำต้นเป็นข้อเล็กๆ ผิวเปลือกเรียบหรือมีจุดเล็กๆ ประอยู่ทั่วต้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการขยายพันธุ์นั้น ต้นเล็บครุฑลังกา ขยายพันธุ์ได้ทั้งการเพาะเมล็ดตอนกิ่งและปักชำกิ่งนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะนิยมใช้วิธีปักชำกิ่งมากกว่า โดยนำไปปลูกในดินร่วนปนทรายนะคะ เพราะต้นเล็บครุฑลังกาชอบดินที่ระบายน้ำได้ดี และเก็บความชื้นได้ดีนะคะ หากต้องการให้ใบใหญ่เป็นทรงสวยงาม ควรปลูกในที่ที่มีแดดรำไรนะคะ หรือโดนแดดเช้า หากปลูกในที่ที่มีแดดแรงเกินไป จะทำให้ใบของเขาเหลืองและมีขนาดเล็กนะคะ แต่ถ้า เราปลูกให้เขาไม่โดนแดดเลย จะทำให้ใบแผ่ออก ไม่เป็นทรง และใบสามารถร่วงได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนการให้น้ำต้นเล็บครุฑลังกานั้น ควรให้น้ำเมื่อหน้าดินเริ่มแห้งนะคะ ให้รดพอชุ่ม แต่อย่าขังแฉะนะคะเพื่อนๆ เพราะจะทำให้รากของเขาเน่า ใบก็จะเหลืองได้นะคะ และนอกจากนี้ให้หมั่นพรวนดิน ตัดแต่งกิ่ง และเปลี่ยนกระถางให้เขาตามความเหมาะสมของลำต้นด้วยนะคะ ถ้าลำต้นเขาโตขึ้น ควรจะเปลี่ยนกระถางให้เหมาะสม เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ และควรใส่ปุ๋ยประมาณ สามถึงสี่ เดือนต่อหนึ่งครั้งนะคะ โดยเน้นสารไนโตรเจน ส่วนแมลงที่ต้องระวังก็คือเพลี้ยแป้งไรแดงนะคะเพื่อนๆ และนอกเหนือจากที่เพื่อนๆเห็นในภาพ ก็จะมีเล็บครุฑลังกาใบด่างด้วยนะคะ ซึ่งราคาก็จะสูงมากกว่านะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ ชอบกันบ้างไหมคะ ต้นเล็บครุฑลังกา ไม้ประดับไม้มงคล ที่ใบของเขามีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองศึกษาและลองหามาปลูกดูนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปของฟ้าพิมพ์ ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ